ทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆ เพราะรู้ไหมยิ่งฟัง ยิ่งทำให้นอนฝันดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์นูริฮัน จะมาเล่าถึงปรัชญาอัตตนิยมนะคะ ปรัชญาอัตตนิยมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า existentialism ปรัชญานี้นะคะจะให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวบุคคล ความมีอยู่หรือความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะ ปรัชญานี้เชื่อว่าความจริงหรือ truth เป็นเรื่องของนามธรรม ไม่มีคำตอบที่สำเร็จรูปให้ ซึ่งบุคคลแต่ละคนจะมีเสรีภาพในการเลือกและตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ นักปรัชญาที่สำคัญของปรัชญานี้นะคะก็คือเคิร์กการ์ดซึ่งจะมองภาวะมนุษย์อย่างเป็นปัจเจกบุคคลผู้ดิ้นรนใคร่ครวญและตัดสินใจเลือกทางเลือกของตนในการดำรงชีวิต และรับผิดชอบในการเลือกของตนเองด้วย ส่วนการจัดการศึกษาตามปรัชญานี้นะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับเสรีภาพของผู้เรียนว่าผู้เรียนต้องการเรียนอะไร แล้วก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ จะสอนเกี่ยวกับให้นักศึกษาให้นักเรียนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด และสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการค้นคว้าค้นหาความหมายและสาระสำคัญของชีวิตของเขาเองค่ะ เนื้อหาของหลักสูตรก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับให้ความเข้าใจหรือความเป็นตัวของตัวเองออกมาก็คือวิชาศิลปะ ปรัชญา การเขียน การอ่าน อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ สรุปก็คือปรัชญานี้จะให้สิทธิเสรีภาพแก่ผู้เรียนในการเรียนตามที่ตัวตนเองถนัด ตามที่ตนเองต้องการ และให้สิทธิเสรีภาพในการเลือกและตัดสินใจเมื่อเจอปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่าต้องมีการรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองเลือกและปฏิบัติด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ